พี่ลืมซื้อ skill อะ
ไม่เป็นไรพี่
มาแล้ว โอ้โหเฮียระเบิดลูกเดียว เชียแล้ว
เข้ามาแล้วใช่ป่ะพี่
เก้าวิสแกนเก้าวิสแกน
เฮีย อุ้ยเฮียโอ้โหมันยัดพี่อย่างนี้เลยเหรอ
Oh yeah! Monster on the loose!
เอละ
Recalling my bot.
อุ้ยเฮียเอาเฮียมันยืนอยู่ข้างขวาพี่เลย
อุ้ยอย่าทะลุโดนกู
ว่ามันเข้าเอแล้ว
เอาเข้ามิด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 
อุ้ยเฮีย โทษโทษ เข้ามาแล้ว
Nope.
No! God, please, no!
เฮียเฮียโดนจับ
เฮ้ยเข้ามาแล้วพี่เฮ้ย
Enemy remaining.
เฮ้ยเข้ามาได้ไง
สวย
ซ้ายขวามีหมาปะ โอ้ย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  ตาย
Surprise, motherfucker.
อะไรวะเนี่ย
อุ้ยเฮีย มองไม่เห็นตาบอด มันน่าจะอยู่ข้างนอก
จะไปซ้ายนะพี่
กู้ได้เลยเนี่ยกู้กู้จริงได้เลยแต่ไอ้ก็ครบ
เฮ้ยมาจากนอกมาจากนอก
ไลน์อัพผ่าน
ไปละ
สวยว่ะเอาได้ปะ
A few minutes later.
สกอร์พี่แม่ง <laughs> อย่างน้อยก็ดูดีกว่าคิวจอยฝั่งนู้นเราวะ
Time for a field test.
สองสองแปดหนึ่งสามแปดหนึ่ง
สามแปดหนึ่งกับสองแปดหนึ่ง ระวังซ้ายนะเช็คยัง
มีมี
ไม่โดนเห็นนะโอเคไม่น่ากดมีเลยเฮีย
อุ้ยเหี้ยทำไมยี่ตายอ่ะ
เอก็ได้ตรงไหนก็ได้อะแค่
<laughs> Yeah, boy.
อุ้ยเหี้ย
Joke's over! You're dead!
ชิปหายละ
หายจริง
เอโคเหมือนกัน
เอ้าเหี้ยสึกมายืนที่เดียวกัน
ไม่เป็นไรพี่ได้อยู่
อุ้ยสัตว์เอ้ย
push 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 เอา push together together พี่ดันได้พี่
หายไปสแกน
อุ้ยเหี้ยข้างหลัง
พี่มาแล้ว เอาละเดี๋ยวโดนปรับไม่เอานะไม่จ่าย
เชี่ยโชคดีว่ะที่พี่ไม่ใช่ที่โหลไอ้เหี้ยคิวจอยคนนั้นแม่งหนักกว่าพี่อีกว่ะแต่คะแนนเท่ากันนะคะแนนต่อสู้อะ
มันแรงเยอะกว่าพี่อีก
ใช่มันมันแรงโกด้วย ขึ้น